สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะคะ กับรถบ้านราคาหลักหมื่นนะคะ วันนี้แม่ค้ามีรถบ้าน ราคาหลักหมื่นนะคะ รถสวยขับใช้งานได้ปกติมาแนะนำอีกแล้ว นี่นะคะคันนี้เลยนะคะ Toyota Corolla Altis ตัวเล็กหรือ AE ตองหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะคันนี้แม่ค้าขาย 39,000 บาทนะคะ ก็คือขาย สภาพนี้นะคะ ไม่ได้เก็บสีนะคะ 39,000 บาท รับรถรับเล่มไปโอนได้เลยนะคะ นี่นะคะ ท่อแต่งสวยนะคะ คันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้เลยนะคะ เป็น Toyota Corolla ปี 2000 นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น นี่นะคะ 39,000 บาทนะคะ ใช้งานได้ปกติ ขับไกลได้ทั่วประเทศนะคะ คันนี้ขับมาจากฉะเชิงเทรานะคะ ถึงระยองปกติไม่มีปัญหาความร้อนเลย นี่นะคะภายใน นี่นะคะเบาะคู่หน้า เบาะแต่งนะคะ เบาะคู่หน้า เป็นระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ นี่นะคะแอร์เย็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เข้า smooth เข้าลื่นนะคะ นี่คอนโซลไม่มีแตกหักเลย นี่นะคะ ภายในสะอาดนะคะ สวยมากนะคะคันนี้ใครที่กำลังมองหารถหลักหมื่นไว้ใช้งานนะคะ ก็ลองเข้ามาดูได้นะคะ ที่อู่พิมลวัดไร่นะคะ อู่พิมลวัดไร่อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ อยู่ใกล้วัดหลวงปู่ทิมเลย นี่นะคะ เบาะหลังนะคะ เบาะหลังสวยนะคะ ไม่มีฉีกเลย ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะนี่เบาะเดิมนะคะ โดยรวมแล้วก็คือโอเคเลยนะคะ แอร์เย็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่ใช้งานได้ปกติเลยขับไกลได้ทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะลองสตาร์ทให้ดูนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทแล้วเราไปดูห้องเครื่องกัน เพลงมีฟังนะคะ แอร์เย็นเพลงมีฟัง นี่นะคะแอร์เย็น แอร์เย็นเลย นี่นะคะเพลงมีฟัง นี่นะคะ สนใจเข้ามาทดลองขับเลยนะคะ 39,000 บาทนะคะ ราคาเวฟเลย เดี๋ยวแม่ค้าจะลองสตาร์ทให้ดูนะคะ สตาร์ททีเดียวติดนะคะ นี่นะคะ สตาร์ททีเดียวติดเลย นี่นะคะ สวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่องสวยนะคะคานสวย นี่นะคะ เดิมมาก นี่นะคะ เพจยังอยู่นะคะ สวยมาก ฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงโตโยต้าเดิม เครื่อง 7A นะคะ 1,800 ซีซี นี่นะคะ ขับใช้งานได้ปกตินะคะ สนใจก็ลองเข้ามาดูมาชมได้นะคะ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้รถไม่เคยติดแก๊สเลย เป็นรถบ้านแท้ 100% นะคะ เสียงท่อนุ่มนะคะ เสียงท่อนุ่มๆเลย นี่นะคะ ท้ายสวยมากนะคะ นี่นะคะ กว้างนะคะ กว้างๆเลย ฝากระโปรงเดิมนะคะ ยางอะไหล่ เดี๋ยวไปดูยางอะไหล่กัน นี่นะคะ ยางอะไหล่อยู่ครบ นะคะ ท้ายก็สวยมากนะคะ นี่นะคะ รอยอาร์คยังอยู่ ไม่มีชนหนักนะคะ อุปกรณ์ ครบไหม นี่นะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ รถเดิมมากเลย สนใจก็ลองเข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ สนใจลองเข้ามาดูมาชมกันได้ที่ อู่พิมลวัดไร่นะคะ อู่พิมลวัดไร่อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ อยู่ใกล้วัดหลวงปู่ทิมเลยนะคะ มาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามได้นะคะ 0623839028 นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ